กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลและแนวทางดีๆไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลนะคะแนวทางลาวแนวทางมาเลเซียหรือว่าแม้แต่แนวทางของฮานอยนะคะจะได้ไม่พลาดกันค่ะวันนี้เจอกันนะทักทายกันนะยามเช้านะเช้าของหนูนะไม่รู้เช้าพี่ๆหรือเปล่านะคะ ก็หลายๆท่านนะคะขอให้มีความสุขกับการทำงานดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้ทำงานเว้นระยะห่าง ฉีดแอลกอฮอล์นะคะถ้าเว้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะใส่แมสนะคะสัก2ชั้นนะป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองนะคะฉีดแอลกอฮอล์พวกแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วที่สำคัญเลยเวลา พี่ๆนะคะที่ทำงานเนาะก็ รับประทานอาหารแบบของเราเองนะไม่ต้องไปกินร้านกินอะไรนะอย่างน้อยเสียเวลาทอดไข่ตอนเช้าตื่นเช้าหน่อยหรือว่าทำกับข้าวมาตอนเช้า เพื่อความปลอดภัยของเราก็ได้นะเหมือนหนูเวลาหนูไปทำงานคุณบูมเนี่ยจะทำกับข้าวกันไปกิน นะกาบเดียวกินด้วยกันกินคำนะคำคนละคำอร่อยดีนะคะ <laughs> พอเราตัวติดกันอยู่แล้วนะไม่เคยห่างกันเลยนะแม้แต่ห่างกันแค่ที่เดียวคือห้องน้ำเท่านั้นเองนะ ที่เหลือตัวติดกันตลอดเวลานะคุณบูมน้องเอก็อย่างที่บอกเลยค่ะชื่นชอบแนวทางคุณบูมนะคะรับชมในช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขน้องบูมลงไปแล้วนะคะของน้องบูมไม่ว่าจะเป็นแนวทางของ โค้งสุดท้ายใช่ไหมเราหรือว่าแนวทางของรัฐบาลเราก็ลงไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นชุดบนตรงชุดใหม่พิเศษโอ้โหลงให้จุใจเลยนะใกล้รัฐบาลออกแล้วเก่งกันไปเก่งกันไปเมื่อคืนน่ะค่ะฝัน ว่าลูกโดนขโมยนะคะก็น้องอายุ04นะ4ขวบนะแล้วก็เล่นไปเลย04 03นะลดหน่อยใช่ไหมผู้ชายลดแต้มนึงผู้หญิงให้เพิ่มแต้มนึงก็ลดไป03 04นะก็ได้เลยนะมันต้องมีแบบ2ตัวหรือว่า หนูว่าต้องมีอ่ะงวดนี้ต้องมีอ่ะ ลองดูใครชื่นชอบก็ตามได้เลยสำหรับแนวทางของรัฐบาลหนูก็จะซื้ออยู่เหมือนกัน แล้วบอกฝันนะบอกคนอื่นไม่รู้เลขเคลื่อนหรือเปล่านะคะไม่เป็นไรนะคะถือว่ามาแบ่งกันปันกันไปนะคะเลขเคลื่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูกันต่อเลยแล้วก็วันเวลาเขาเกิดด้วยหนูชอบมากเลขนี้นะลองติดของรัฐบาลกันไว้924นะชอบมากนะงวดนี้ก็จะเล่นเหมือนกัน นะไม่เคยเล่นนะแล้วก็เวลาเกิดของเขานะ9:24 น.ว้านะผ่านไป4ปีก็ยังจำได้อยู่นะเขาตามมาตลอดเลยนะคะ ทะเบียนรถเช่นกัน9876เข้าดีนะวินไป4ตัวไม่มีเลขอะไรก็4ตัวนึงเข้าตลอดนะงวดที่แล้วก็86ใช่ไหมสำหรับรัฐบาล อ่ะลุยกันต่อเลยสำหรับแนวทางของฮานอยนะฮานอยเราเริ่มที่ฮานอยอะไรกันก่อนดีคะ ฮานอยพิเศษกันก่อนดีกว่าสำหรับฮานอยพิเศษนะคะประจำวันที่12มกราคม2565นะคะน้องเอได้เด่น9รอง0ค่ะเน้น98นะคะ9408ค่ะการ9705 194นะคะ198แล้วก็208สำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษชื่นชอบตามไม่ชื่นชอบผ่านตามที่บอกเลยค่ะเล่นยังไงให้ได้ถอนเล่นวิ่งไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนสายวิ่งสายลากสายรูทนะคะลงทุนน้อยก็คือวิ่ง ลงทุนเยอะก็คือรูทลงทุนน้อยกลางๆนะคะก็คือเจาะนะคะ โอเค ผ่านแล้วนะสำหรับแนวทางของฮานอยพิเศษตามต่อกันที่ฮานอยอังกันเลยค่ะ ฮานอยชุดฮานอยอังประจำวันที่ 12 มกราคม 2565 นะคะได้เด่น 3 รอง 4 ค่ะเน้น 35 รอง 37 นะคะ 45 การ 38 46 นะคะ 2 37 6 35 354 ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยอังประจำวันที่ 12 นะคะมีให้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นฮานอยอังฮานอยไดมอนด์ฮานอยปกติฮานอย VP โอ้โหจุใจนะคะมีแต่ก็คือเอาฮานอยของอังแล้วก็ไดมอนด์มาก็เลยยกเลิกของชุดวิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คิดชุดวินเลยมาเหนื่อยบางครั้งเหนื่อยการคิดหุ้นนี่คือเยอะมากๆเลยตั้งแต่นี้แค่เอียนดาวโจนส์ท่านผู้ชมลองคิดดูนะไหนจะทำงานนอกงานในอีกเยอะแยะมากมายนะคะช่วงนี้ ลุยค่ะลุยกันต่อสู้กันต่อนะ อุปสรรคนะคะทำให้เราบรรเจิดนะทุกๆอย่าง ใครที่ท้อแท้ให้มองคนอื่นด้วยนะคะว่าเขายัง มีน้อยกว่าเรานะเราต้องสู้ๆสิคะมองคนอื่นที่เขาแบบ เขาเรียกว่าทำให้คนอื่นเป็นแรงบันดาลใจเราอะนะว่าเรามีมากกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วนะ เรามีแค่นี้เรากินข้าวไข่เจียวเราก็มีความสุขแล้วนะไม่ต้องไปแบบกินชาบูหมูกระทะนะเดือนนึงกินสักครั้งนึงก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้องติดหรูนะคะทุกวันนี้ อยู่ยังไงให้มีความสุขนะทุกวันนี้หนูก็แต่งตัวเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องแต่งตัวดีนะมีเงินในกระเป๋าก็พอแล้วนะทุกวันนี้ก็ เงินในกระเป๋าก็ไม่มีแต่งตัวก็ไม่ค่อยดี <laughs> ขำๆขำๆหยอกๆดูแนวทางไปก็แบบอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขด้วยรับชมไปอย่างเดียวไม่ได้นะแล้วก็ต้องวีพูดคุยกันด้วยนะ บอกแนวทางกันไปบอกแนวทางกันไปเอาเรียนต่อเลยสำหรับแนวทางของฮานอยปกติซึ่งออกรอบเวลา 18:30 น.นะคะ ออกทุกวันเลยนะคะสำหรับแนวทางของฮานอยนี่ก็ได้เด่น5รอง6ค่ะเน้น52รอง50 61นะคะกัน54 67 750 852แล้วก็961ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยชุดปกติ สวยท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ background ก็สวยงามทุกๆวันนะ background มีแบบสวยงามทุกๆวันนะให้ดูวิวให้ดูบรรยากาศนะคะให้ดูแบบ ชอบเขาเรียกว่าดูเป็นอาหารตาไปก่อนนะคะ ดูด้านหลังดูด้านหลังวิวดีวิวดีวิวดีช่วงนี้ใครไปไหนมาบ้างหรือว่าอยู่แต่บ้านนะเหมือนหนูเลยแต่บ้านข้างๆบ้านตอนนี้ ให้ช่างมาเดินไฟนะตอนแรกอะอยู่แต่หน้าบ้านกัน หลังๆมาข้างบ้านอากาศดีนะ เพราะว่าเป็นที่โล่งๆอากาศดีก็เลยให้ช่างมาเดินไฟนะคะเดินไฟนะทำหมูกระทะกินกันนะไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเราก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเองหั่นเองนะช่วงนี้หมูแพงก็ กินไก่ไปไก่ย่างไก่ทอดไก่อะไรก็กินไป นะคะ <laughs> เอาเรื่องต่อเลยสำหรับแนวทางของฮานอยไดมอนด์นะคะประจำวันที่ 12 นะมกราคม 2565 นะคะได้เด่น 1 รอง 2 ค่ะเน้น 19 10 27 7 15 28 นะคะตัวกันเนาะ201นะคะ419แล้วก็327ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยไดมอนด์ ชอบตามนะคะเอเราชูไว้นะเหมือนป้ายนางงามเลยนะคะก็ชูไว้แคป1แคป2นะคะแคปไปเลยนะ บางท่านทำงานกกกกอย่างเดียวไม่เป็นไรนะคะรับชมด้วยใจนะให้ด้วยใจรับชมด้วยกันใครรับชมตั้งแต่ต้นยันจบก็ขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์บางท่านบอกว่าเฮ้ยเล่นเลขเดียวกันนะบางท่านคนดวงบางคนถูกบางคนไม่ถูกนะคะอยู่ที่ดวงด้วยได้เลขจากเราแล้วถูกเลขทางจากเราแล้วนะคะจงเป็นผู้ให้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนะคะอย่าเป็นผู้รับอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ ยิ่งยุคสมัยนี้นะวันกงวันเกิดอะไรก็ทำบุญไปค่ะ ลุยกันต่อนะคะแนวทางสุดท้ายลาท้ายสุดนะคะคือฮานอย VIP นะคะ VIP นะประจำวันที่12นะคะมกราคม2565นะคะได้เด่น1และรอง2ค่ะเน้น10นะรอง1828นะคะกัน1927 718 827นะคะแล้วก็928ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยชุด VIP จบไปแล้วนะคะกับชุดรวมมิตรไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยอังฮานอยไดมอนด์ฮานอย VIP ฮานอยปกติ ถึงแม้กระทั่ง VIP ก็รับชมแบบจุใจกันแล้วนะชื่นชอบแนวทางไหนก็ตามแนวทางนั้นเล่นยังไงให้ได้ถอนน้องเอบอกเสมอตั้งแต่ต้นยันจบนะคะว่าเล่นวิ่งไว้ก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนน้องเอด้วยนะคะ แฟนเพจก็จะลงแนวทางของ3รัฐให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้นะคะฝากไปกดติดตามไว้ด้วยนะคะขอตัวไปก่อนค่ะทุกท่านมีความสุขในการทำงานมีความสุขในการดำรงชีวิตนะมีสติเยอะๆนะคะในการลงทุนด้วยขอให้ทุกท่านร่ำรวยแล้วก็เฮงๆสวัสดีค่ะ